สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ต้อนรับเข้าสู่ศักราชใหม่ ปีพุทธศักราช 2569 2569 ครับ เปิดต้นปีมา สหรัฐอเมริกากำลังเจอกับความร้อนระอุที่ไม่ได้มาจากลูกระเบิดหรือสมรภูมิรบ แต่เป็นสงครามกลางเมืองทางกฎหมาย ที่ดุเดือดที่สุดในรอบหลายทศวรรษครับ ลองจินตนาการดูนะครับ เรามีประธานาธิบดีที่มาพร้อมกับคะแนนเสียงท่วมท้น และนโยบายที่เน้นความเด็ดขาด รวดเร็ว แต่สิ่งที่เราเห็นในสัปดาห์นี้ กลับเป็นภาพของผู้นำที่พยายามจะเซ็นคำสั่งบริหารเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศ แต่กลับถูกเบรก จนหัวทิ่มโดยอำนาจตุลาการครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลือกตั้ง เรื่องเงินงบประมาณ หรือเรื่องผู้อพยพคำถามสำคัญที่เราต้องคุยกันในวันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ว่าใครแพ้หรือใครชนะ ครับ แต่มันคือคำถามที่ลึกซึ้งกว่านั้นว่า นี่คือสัญญาณความล้มเหลวของมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกที่กำลังกัดกันเอง จนขยับตัวไม่ได้ หรือแท้จริงแล้ว นี่คือการทำงานของระบบ ตรวจสอบถ่วงดุลที่กำลังปกป้องอเมริกาจากการล่มสลายกันแน่ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปแกะรอยเบื้องลึกของเกมอำนาจนี้ และวิเคราะห์กันว่าแรงสั่นสะเทือนจากวอชิงตัน จะส่งผลมาถึงกระเป๋าตังค์ของคนไทยได้อย่างไรครับ ก่อนที่เราจะไปลงลึกในรายละเอียดของแต่ละคดี ผมอยากชวนทุกท่านถอยออกมามองภาพกว้างกันสักนิดครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงต้นปีนี้ ไม่ใช่อุบัติเหตุทางการเมือง แต่มันคือปรากฏการณ์ที่ผมขอเรียกว่า โดมิโนคำสั่งศาลครับ เพราะมันไม่ใช่แค่คดีเดียวที่สะดุด แต่คือการที่ฝ่ายบริหารภายใต้การนำของประธานาธิบดีทรัมป์พยายามเร่งเครื่องออกนโยบายแบบ เร็วและแรง เพื่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประเทศ แต่กลับต้องมาชนเข้ากับกำแพงของฝ่ายตุลาการแบบติดๆกันครับ ภาพที่เราเห็นคือความขัดแย้งที่ชัดเจนที่สุดระหว่างสองขั้วอำนาจ ฝั่งหนึ่งคือประธานาธิบดีที่ต้องการผลลัพธ์ทันที โดยอ้างฉันทามติจากประชาชน อีกฝั่งหนึ่งคือศาลที่ทำหน้าที่เหมือน เบรกมือ คอยดึงจังหวะ และตั้งคำถามกลับไปว่า เดี๋ยวก่อน อำนาจที่คุณใช้นั้น มันมีกฎหมายรองรับจริงหรือไม่ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการขัดแข้งขัดขากันทางการเมืองนะครับ แต่มันคือบททดสอบครั้งสำคัญว่า ในยุคที่ผู้นำต้องการอำนาจเบ็ดเสร็จเพื่อแก้ปัญหาชาติ ระบบการเมืองของอเมริกาจะยังคงรักษาสมดุลไว้ได้หรือไม่ หรือจะพังครืนลงมาเหมือนโดมิโนที่เรากำลังเห็นอยู่ครับ คดีแรกที่ถือว่าเป็น ระเบิดลูกใหญ่ ทางการเมืองเลยก็คือคำสั่งศาลที่สั่งระงับการปฏิรูปการเลือกตั้งของประธานาธิบดีทรัมป์ครับ เรื่องราวเริ่มต้นจากการที่ทำเนียบขาวได้ออกคำสั่งฝ่ายบริหาร ฉบับใหม่ โดยมีเป้าหมายเพื่อจัดระเบียบการเลือกตั้งครั้งใหญ่ สาระสำคัญคือการเข้าไปเข้มงวดกับการลงคะแนนทางไปรษณีย์และการกำหนดให้ผู้ใช้สิทธิ์ต้องแสดงเอกสารพิสูจน์สัญชาติที่รัดกุมขึ้น ฟังดูเผินๆ เหมือนจะเป็นเรื่องดีเรื่องความโปร่งใสใช่ไหมครับ แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เจตนาครับ มันอยู่ที่ ใครเป็นคนสั่ง ศาลรัฐบาลกลางได้พิจารณาแล้ว และตัดสินใจเบรกคำสั่งนี้ทันที โดยชี้ให้เห็นประเด็นสำคัญว่า ตามรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกา อำนาจในการจัดการเลือกตั้ง โดยเฉพาะรายละเอียดหยุมหยิมอย่างวิธีการลงคะแนน เป็นอำนาจเด็ดขาดของ มลรัฐ และสภาคองเกรส ไม่ใช่อำนาจที่ประธานาธิบดีจะหยิบปากกามาเซ็นสั่งการได้ตามใจชอบครับ นี่คือการปะทะกันยกแรกที่ทำให้เห็นว่า แม้ผู้นำจะอ้างเหตุผลเรื่องความมั่นคงของชาติ แต่ศาลก็ขีดเส้นตายไว้ชัดเจนว่าอำนาจต้องมีที่มาที่ไป ครับ เจาะลึกลงไปในคำตัดสินนี้สักนิดนะครับ ท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าศาลกำลังเล่นเกมการเมือง หรือเข้าข้างฝ่ายตรงข้ามหรือไม่ คำตอบคือ ไม่ใช่ ครับ สิ่งที่ศาลทำคือการรักษาเส้นแดงของรัฐธรรมนูญที่ขีดไว้อย่างชัดเจนว่า ใครมีหน้าที่ทำอะไร ลองคิดดูนะครับ หากวันหนึ่งเรายอมให้ประธานาธิบดีเพียงคนเดียว สามารถออกคำสั่งเปลี่ยนกติกาการเลือกตั้งได้ตามใจชอบ โดยไม่อิงกับกฎหมายแม่บท วันข้างหน้าผู้นำคนนั้น อาจจะเขียนกติกาที่เอื้อให้ตัวเองชนะเลือกตั้งตลอดกาลก็ได้ นี่คือความเสี่ยงระดับสูงสุดที่ศาลมองเห็นครับ การเบรกครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นไปเพื่อขัดขวางความโปร่งใส แต่เป็นการส่งสัญญาณเตือนว่า ต่อให้คุณจะมีเจตนาดีแค่ไหน แต่คุณจะใช้วิธี ลัดขั้นตอน เพื่อรวบอำนาจการจัดการเลือกตั้งมาไว้ในมือฝ่ายบริหารเพียงผู้เดียวไม่ได้ครับ นี่คือกุญแจสำคัญที่ทำให้ระบอบประชาธิปไตยของอเมริกา ยังคงมีสมดุลอยู่ได้ครับ คดีที่2นี่ ยิ่งฟังยิ่งเดือดครับ เพราะมันไม่ใช่เรื่องกระดาษหรือเอกสารแล้ว แต่มันกระทบกับเงินในกระเป๋า และความเป็นอยู่ของประชาชนโดยตรง กรณีนี้คือการที่รัฐบาลกลางพยายามใช้อำนาจในการแช่แข็ง หรือระงับการจ่ายเงินช่วยเหลือมูลค่ามหาศาลกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 10,000 ล้านดอลลาร์ที่ควรจะถูกส่งไปยังมลรัฐต่างๆ ครับ เงินก้อนนี้ไม่ใช่เงินที่ขอมาเปล่าๆนะครับ แต่มันเป็นงบประมาณสำหรับโครงการทางสังคม พื้นฐานสำหรับเด็ก และครอบครัวที่มีรายได้น้อย แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าขึ้นมา ก็เพราะว่ารัฐที่โดนตัดงบส่วนใหญ่ เป็นรัฐที่มีฐานเสียงของพรรคฝ่ายตรงข้ามครับทำให้เกิดข้อครหาว่า นี่ไม่ใช่การบริหารงบประมาณปกติ แต่คือการใช้เงินเป็นอาวุธทางการเมืองเพื่อบีบให้รัฐต่างๆ ยอมจำนนหรือไม่ ซึ่งแน่นอนครับว่าศาลรัฐบาลกลางไม่ได้นิ่งเฉย และได้มีคำสั่งห้ามรัฐบาลดำเนินการแช่แข็งเงินก้อนนี้ทันที โดยมองว่าการกระทำแบบนี้อาจกำลังละเมิดกฎหมายอย่างร้ายแรงครับ ทำไมศาลถึงต้องรีบเบรกเรื่องเงินงบประมาณก้อนนี้ คำตอบอยู่ที่หลักการสำคัญที่เรียกว่าอำนาจแห่งกระเป๋าเงิน power of the purse ครับ ในระบบของอเมริกา รัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนว่า ผู้ที่มีสิทธิอนุมัติว่าจะจ่ายเงินเท่าไหร่ หรือเอาเงินไปใช้ทำอะไร คือ สภาคองเกรสเท่านั้น ส่วนประธานาธิบดีมีหน้าที่เป็นเพียงผู้บริหารจัดการให้เงินนั้นไปถึงเป้าหมาย ไม่ใช่เจ้าของเงินที่จะสั่งจ่ายหรืออายัดได้ตามความพึงพอใจครับ ศาลกำลังมองเห็นอันตรายที่ซ่อนอยู่ครับ หากวันนี้ยอมให้ฝ่ายบริหารใช้อำนาจดึงเงินงบประมาณกลับคืนมาได้เพียงเพราะเหตุผลทางการเมือง นั่นเท่ากับเป็นการเปิดประตูสู่อำนาจเผด็จการรูปแบบใหม่ ลองนึกภาพดูสิครับ ถ้าวันข้างหน้าประธานาธิบดีสามารถขู่รัฐต่างๆว่า ถ้าไม่เชื่อฟังผม ผมจะตัดงบโรงเรียน ตัดงบโรงพยาบาลของคุณ ระบบการถ่วงดุลอำนาจระหว่างรัฐบาลกลางกับมลรัฐก็จะพังทลายลงทันที ศาลจึงต้องยืนยันหนักแน่นว่า เงินภาษีของประชาชน ไม่ใช่เครื่องมือสำหรับต่อรองทางการเมืองครับ คดีที่ 3 นี้ ผมต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและสะเทือนใจที่สุดในบรรดาคดีทั้งหมดครับ เพราะคราวนี้เดิมพันไม่ใช่กระดาษหรือตัวเลขในบัญชี แต่มันคือชีวิตของเพื่อนมนุษย์ครับ สิ่งที่รัฐบาลชุดนี้พยายามผลักดันคือ การยกเลิกสถานะทางกฎหมายของผู้อพยพจากลาตินอเมริกาจำนวน นับพันถึงนับหมื่นคน ที่อาศัยอยู่ในสหรัฐให้มีผลทันที ผมอยากให้ท่านผู้ฟังเข้าใจบริบทตรงนี้ให้ชัดเจนก่อนนะครับว่า คนกลุ่มนี้ไม่ใช่คนที่ลักลอบข้ามพรมแดนมาอย่างผิดกฎหมาย แต่พวกเขาคือคนที่เข้าเมืองมา ตามช่องทางที่ถูกต้อง มีเอกสารรับรอง มีงานทำ และใช้ชีวิตอย่างสุจริตมานานหลายปี ภายใต้โครงการคุ้มครองของรัฐบาลชุดก่อน แต่จู่ๆคำสั่งใหม่จากทำเนียบขาวก็เปรียบเสมือนฟ้าผ่าลงกลางวันแสกๆที่ต้องการจะล้างไพ่ ยกเลิกสถานะของพวกเขาเพียงชั่วข้ามคืนทำให้คนนับหมื่นต้องตื่นมาพบกับความไม่แน่นอนว่า พรุ่งนี้พวกเขาจะยังเป็นคนที่ถูกต้องตามกฎหมาย หรือกลายเป็นคนเถื่อนที่ต้องถูกเนรเทศครับ เหตุผลที่ศาลต้องเข้ามาแทรกแซงในกรณีนี้ ไม่ใช่เพราะผู้พิพากษาต้องการก้าวก่ายนโยบายการเมืองนะครับ แต่ศาลกำลังปกป้องหลักการหัวใจของรัฐธรรมนูญอเมริกันที่เรียกว่า กระบวนการที่ชอบด้วยกฎหมาย due process ครับ หลักการนี้ระบุไว้ชัดเจนว่า รัฐบาลไม่สามารถพรากสิทธิ เสรีภาพ หรือทรัพย์สินของบุคคลไปได้โดยพลการ หากปราศจากขั้นตอนที่ถูกต้องและเป็นธรรม ศาลไม่ได้บอกว่ารัฐบาลห้ามเปลี่ยนนโยบายตรวจคนเข้าเมืองนะครับ รัฐบาลมีสิทธิ์ทำได้ แต่การจะยกเลิกสถานะของคนจำนวนมหาศาลที่เคยได้รับอนุญาตอย่างถูกต้อง จะต้องมีการแจ้งเตือนล่วงหน้า มีระยะเวลาให้เตรียมตัว และเปิดโอกาสให้พวกเขามีสิทธิ์โต้แย้งหรืออุทธรณ์ครับ การใช้อำนาจปากกาเซ็นคำสั่งให้มีผลทันทีแบบ หักดิบ คือการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ถ้าวันนี้ศาลปล่อยให้รัฐบาลทำแบบนี้กับผู้อพยพได้ วันหน้ามาตรฐานความยุติธรรมนี้ก็อาจจะถูกละเลยกับพลเมืองกลุ่มอื่นได้เช่นกัน นี่คือกรอบป้องกันสุดท้ายที่ศาลต้องการ ปีกปกป้องไว้ครับ มาถึงจุดนี้ หลายท่านอาจจะมีคำถามคาใจว่าทำไมช่วงนี้ศาลถึงดูเฮี้ยบ และขยันเบรก ท่านประธานาธิบดีเป็นพิเศษ นี่คือเกมการเมืองเพื่อสกัดขาโดนัลด์ ทรัมป์หรือเปล่า คำตอบที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือศาลไม่ได้มองเกมแค่สั้นๆ ในวาระ 4 ปีนี้ครับ แต่พวกเขากำลังมองไกลไปอีก 10 หรือ 20 ปีข้างหน้า สิ่งที่ศาลกำลังทำคือการ วางบรรทัดฐาน setting precedent ที่แข็งแกร่งครับ ผู้พิพากษาตระหนักดีว่า หากวันนี้พวกเขายอมหลับตาข้างหนึ่ง ปล่อยให้ประธานาธิบดีใช้อำนาจพิเศษทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ พรุ่งนี้หรือในอนาคต เมื่อมีประธานาธิบดีคนใหม่ขึ้นมา ซึ่งอาจจะเป็นคนที่เราไม่ไว้ใจ หรือมาจากขั้วการเมืองตรงข้าม เขาก็จะใช้อำนาจแบบเดียวกันนี้ทำลายระบบได้เช่นกันครับ ศาลจึงต้องทำหน้าที่เหมือน วิศวกรโครงสร้างที่ต้องตอกเสาเข็มให้แน่นตั้งแต่วันนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้ตึกถล่มในวันหน้า การเบรกทรัมป์ในวันนี้จึงเท่ากับการสร้างเกราะป้องกันไม่ให้ตำแหน่งประธานาธิบดีกลายเป็นตำแหน่งเผด็จการที่มาจากการเลือกตั้งในอนาคตครับ แต่ท่านผู้ฟังครับ ละครฉากนี้ยังไม่จบลงง่ายๆ เพราะสิ่งที่เราเห็นผ่านมา เป็นเพียงแค่การปะทะกันในระดับศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์เท่านั้น จุดแตกหักที่แท้จริงกำลังรอเราอยู่ในช่วง กลางเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ครับ เมื่อทุกสายตาทั่วโลกต่างจับจ้องไปที่อาคารหินอ่อนสีขาวของศาลฎีกาสูงสุดสหรัฐ Supreme Court คดีประวัติศาสตร์ที่กำลังรอคำพิพากษานี้ เกี่ยวข้องกับอำนาจสูงสุดของประธานาธิบดีในการกำหนดนโยบายเศรษฐกิจและภาษีโดยไม่ผ่านสภาครับ นี่คือเดิมพันที่สูงที่สุด เพราะคำตัดสินของศาลฎีกาจะถือเป็นคำตอบสุดท้าย ที่ไม่มีใครโต้แย้งได้อีก หากเปรียบเป็นมวย นี่คือนัดชิงแชมป์ที่จะชี้ชะตาว่า ในอีก 4 ปีข้างหน้า อเมริกาจะถูกปกครองด้วยระบบที่ประธานาธิบดีคือนายเหนือหัว หรือระบบที่กฎหมายอยู่เหนือทุกคนกันแน่ บรรยากาศในวอชิงตัน ตอนนี้จึงเต็มไปด้วยความตึงเครียด เพราะลายเซ็นของผู้พิพากษาเพียงไม่กี่คนกำลังจะกำหนดทิศทางของมหาอำนาจโลกไปตลอดกาลครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่า หลังจากคำตัดสินกลางเดือนนี้ผ่านไป อเมริกาจะหน้าตาเป็นอย่างไร ผมมองว่ามีสองฉากทัศน์ที่เป็นไปได้ และทั้งคู่ต่างก็น่ากังวลในแบบของมันครับ ฉากทัศน์แรก ถ้าทรัมป์ชนะศาลฎีกาตัดสิน เปิดทางให้อำนาจฝ่ายบริหารทำได้ทุกอย่าง เราจะได้เห็นกำเนิดของสิ่งที่เรียกว่า Super Executive Super Executive หรือฝ่ายบริหารที่มีอำนาจล้นฟ้า นโยบายจะถูกขับเคลื่อนได้เร็วปานสายฟ้าแลบ เศรษฐกิจอาจจะหวือหวา แต่มันจะแลกมาด้วยความเสี่ยงที่ระบบตรวจสอบถ่วงดุล จะกลายเป็นเพียงเสื่อกระดาษฉากทัศน์ที่ 2 ถ้าศาลชนะ และตีกรอบอำนาจประธานาธิบดีอย่างเคร่งครัด เราอาจเข้าสู่ภาวะ นโยบายเป็นอัมพาต policy gridlock ครับ รัฐบาลขยับทำอะไรก็ติดขัด จะสั่งซ้ายก็โดนฟ้อง จะสั่งขวาก็โดนเบรก ประเทศจะตกอยู่ในสภาวะชะงักงัน ในขณะที่โลกภายนอกหมุนไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าหวยจะออกทางไหน อเมริกากำลังยืนอยู่บนทางแยกที่ต้องเลือกระหว่าง ความเสี่ยงจากเผด็จการ หรือความเสี่ยงจากความไร้ประสิทธิภาพ และนั่นคือราคาที่คนอเมริกันต้องจ่ายครับ ในขณะที่วอชิงตันกำลังวุ่นวายอยู่กับเอกสารคำฟ้องและการไต่สวนในศาล ผมอยากให้ทุกท่านหันมองออกไปนอกหน้าต่างครับ โลกไม่ได้หยุดหมุน เพื่อรอให้อเมริกาเคลียร์ปัญหาภายในบ้านให้จบ ศัตรูทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐ ทั้งในกรุงปักกิ่ง และกรุงมอสโกกำลังจับตามองเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิดด้วยรอยยิ้มครับ เมื่อมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกต้องทุ่มเทพลังงานและสมาธิไปกับการแก้ปมกฎหมายภายในประเทศ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ สภาวะสุญญากาศทางอำนาจในเวทีโลกครับ ในช่วงเวลาที่ทำเนียบขาวอ่อนแอหรือวอกแวก นี่คือนาทีทองที่ขั้วอำนาจอื่นจะขยับตัวรุกคืบ ไม่ว่าจะเป็นการขยายอิทธิพลในทะเลจีนใต้ หรือการทดสอบความอดทนในสมรภูมิยุโรปตะวันออก ความน่ากลัวไม่ใช่สงครามโลกครั้งที่ 3 ที่จะระเบิดขึ้นทันทีหรอกครับ แต่ความน่ากลัวคือ การที่พันธมิตรทั่วโลกเริ่มเกิดคำถามว่า ในวันที่เราต้องการความช่วยเหลือ อเมริกาจะว่างมารับโทรศัพท์เราไหม หรือมัวแต่ยุ่งกับการฟ้องร้องประธานาธิบดีตัวเองอยู่ ความเชื่อมั่นที่สั่นคลอนนี่แหละครับ คือต้นทุนราคาแพงที่สุดที่สหรัฐกำลังต้องจ่าย หันกลับมามองที่ประเทศไทยบ้านเราบ้างครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า เรื่องศาลในวอชิงตัน จะเกี่ยวอะไรกับพ่อค้าแม่ขายในกรุงเทพ ผมขอเรียนตามตรงครับว่า เกี่ยวเต็มๆ และเกี่ยวโดยตรงที่สุดที่ ค่าเงิน ครับ ความไม่แน่นอนทางการเมืองในสหรัฐคือศัตรูตัวฉกาจของตลาดเงินโลกครับ เมื่อนักลงทุนไม่มั่นใจว่านโยบายเศรษฐกิจของทรัมป์จะได้ไปต่อ หรือโดนศาลสกัด สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือภาวะ เงินดอลลาร์ผันผวนหนัก ครับ เดี๋ยวแข็งเดี๋ยวอ่อนตามข่าวรายวัน ซึ่งจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่มาถึง ค่าเงินบาท ของเราทันทีสำหรับผู้ส่งออกและผู้นำเข้าไทย ช่วงเวลานี้เปรียบเสมือนการเดินเรือในพายุครับ ท่านจะไม่สามารถคำนวณต้นทุนหรือกำไรที่แน่นอนได้เลยคำแนะนำของผมคือ ช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ การทำประกันความเสี่ยงค่าเงิน hedging ไม่ใช่ทางเลือกครับ แต่เป็นทางรอดที่จำเป็นต้องทำ เพราะถ้าสหรัฐจามเพียงครั้งเดียว ตลาดการเงินไทยอาจจะเป็นไข้หนักได้เลยครับ เมื่อเรามองดูความวุ่นวายในสหรัฐแล้ว ย้อนกลับมาพิจารณาการเมืองไทย ผมคิดว่ามีบทเรียนราคาแพงที่เราสามารถเรียนรู้ได้ครับ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ แม้ความขัดแย้งระหว่างทรัมป์กับฝ่ายตรงข้ามจะรุนแรงชนิดที่เรียกว่าผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ แต่สังเกตไหมครับว่า สนามรบของพวกเขาคือ ห้องพิจารณาคดี ไม่ใช่ ท้องถนน พวกเขาเลือกที่จะใช้ ตัวบทกฎหมาย และทนายความ เป็นอาวุธในการห้ำหั่นกัน แทนที่จะใช้กำลังทหารหรือการปลุกระดมมวลชน ลงถนนเพื่อล้มกระดาน นี่คือข้อแตกต่างที่สำคัญมากครับ ความวุ่นวายที่เราเห็นในข่าว แท้จริงแล้วมันคือ วาฬนิรภัย ของระบอบประชาธิปไตยครับ การที่มีศาลคอยทำหน้าที่เป็นกรรมการเป่านกหวีดห้ามทัพ แม้จะดูขัดใจฝ่ายที่อยากทำงานเร็ว แต่มันช่วยป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งลุกลาม จนกลายเป็นความรุนแรงทางกายภาพสำหรับประเทศไทยที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมาโชกโชน นี่อาจเป็นโจทย์ใหญ่ให้เราชวนคิดครับว่า สังคมแบบไหนที่เราอยากเห็น สังคมที่เถียงกันเสียงดังในสภาและจบที่ศาล หรือสังคมที่เงียบสงบแต่จบลงด้วยการยึดอำนาจ อเมริกาอาจจะไม่ใช่แบบอย่างที่สมบูรณ์แบบ แต่อย่างน้อยเขาก็แสดงให้เห็นว่า กฎหมาย ยังคงศักดิ์สิทธิ์พอที่จะหยุดยั้งอำนาจสูงสุดได้ ครับสุดท้ายนี้ครับ ความวุ่นวายทางกฎหมายที่เราเห็นในอเมริกา อาจจะดูน่าปวดหัวและสร้างความกังวลให้กับชาวโลก แต่ผมอยากฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้ว่า นี่คือ ราคาของประชาธิปไตย ที่ต้องจ่ายครับ ระบบการปกครองที่ดีที่สุด ไม่ใช่ระบบที่ราบรื่นเงียบสงบที่สุด แต่เป็นระบบที่สามารถจัดการกับความขัดแย้งทางอำนาจได้ โดยไม่ต้องจบลงด้วยการเสียเลือดเนื้อ หรือการล้มล้างรัฐธรรมนูญ การปะทะกันครั้งนี้จะเป็นบทพิสูจน์สำคัญ ให้คนทั้งโลกได้เห็นว่า ตาชั่งแห่งความยุติธรรม จะยังคงศักดิ์สิทธิ์และถ่วงน้ำหนักกับอำนาจบริหารได้จริงหรือไม่ในโลกยุคใหม่ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ท่านคิดว่าศาลควรมีอำนาจ เบรก ประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งมากน้อยแค่ไหน หรือท่านมองว่าผู้นำที่ประชาชนเลือกมาแล้ว ควรมีอิสระในการบริหารประเทศมากกว่านี้ เพื่อให้งานเดินหน้าได้ ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ที่ด้านล่างนะครับ เรามาคุยกันด้วยเหตุและผลครับ ถ้าท่านชอบการวิเคราะห์ข่าวต่างประเทศแบบเจาะลึก เข้าใจง่าย และเชื่อมโยงกับผลประโยชน์ของไทยแบบนี้ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆต่อไป และเพื่อให้ท่านไม่พลาดสาระสำคัญในตอนหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ